สวัสดีครับพบกันเช่นเคยนะครับกับรายการเปิดดาวรู้ทันดวงรู้ลึกรู้จริงแม่นยำกับผมอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมนะครับเทปนี้นะครับก็จะเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวประจำวันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับคนที่ชอบเสี่ยงโชคโดยเฉพาะเลยนะครับฉะนั้นใครที่เพิ่งเข้ามาติดตามใหม่นะครับใครที่ชอบโชคลาภเสี่ยงโชคนะครับให้ดูสามรายการในช่อง YouTube ของผมเลยนะครับรายการแรกก็คือรายการนี้นะครับที่ท่านกำลังชมอยู่เรียกว่าเป็นการวิเคราะห์ดวงดาวบนท้องฟ้านะครับเราจะวิเคราะห์ให้กันทุกวันที่หนึ่งและวันที่สิบหกของทุกเดือนนะครับผมจะวิเคราะห์ว่าดาวแต่ละดวงนั้นส่งกำลังอย่างไรและแต่ละลัคนาราศีนี้มีเปอร์เซ็นต์โอกาสถูกเท่าไหร่พร้อมทั้งเปิดแนวทางเป็นตัวเลขเอาไว้ให้ว่าดวงดาวแต่ละดวงแปลความหมายเป็นตัวเลขอะไรและแต่ละลัคนานั้น มีตัวเลขแนวทางอะไรบ้างนะครับพอท่านชมเสร็จแล้วให้ไปชมรายการที่สองชื่อว่าดวงดาวเขย่าโชคเลขจากฝันนะครับเราจะนำเลขจาก รายการวิเคราะห์ดวงดาวเนี่ยนะครับไปจับเป็นชุดตัวเลขไว้ให้ จับชุดเสร็จแล้วจะบอกวิธีซื้อให้ด้วยนะวิธีซื้อว่าแต่ละลัคนานี้ซื้อยังไงซื้อที่ไหนซื้อกับใครอย่างครับเป็นขั้นเป็นตอนง่ายๆเลยนะครับเสร็จแล้วไปดูรายการที่สามครับโชคใหญ่เงินทับตัวประจำเดือนนะครับประจำเดือนกันยายนก็ลงไว้ให้เรียบร้อยท่านก็ไปดูต่อถ้ามีลัคนาของท่านอยู่ในรายการที่สามนี้ แปลว่าเลขชุดที่ท่านดูเสร็จแล้วจัดเต็มได้เลยนะครับและผมเสริมอีกนิดหนึ่งรายการน้องใหม่ของเราปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ลงให้เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับฉะนั้นถ้าท่านดูรายการที่ต้องการเสี่ยงโชคหรือดูดวงประจำเดือนดูแล้วอยากปรับดวงเสริมชะตานะทำอย่างไรให้ดวงการงานของเรามันรุ่งมันปังนะทำอย่างไรให้ดวงโชคลาภมันรุ่งอย่างนี้นะครับท่านไปดูรายการน้องใหม่ของเรานะมันคือรายการปรับดวงเสริมชะตาประจำเดือนกันยายนนะครับแล้วครบสูตรเลยเรียกว่าครบทุกเรื่องครบทุกเรื่องราวนะครับให้ท่านนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อ่ะคราวนี้มาดูกันเลย ดวงดาววันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะหลายท่านที่เข้ามาชมกันเป็นประจำก็จะเข้าใจแล้วนะครับเรียกว่า ตำแหน่งตรงนี้ที่ mark ดาวนะครับที่มี mark ดาวอย่างนี้นะเรียกว่าเป็นเรือนภพในทางโหราศาสตร์เป็นเรือนภพที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโชคลาภนะอย่างเงี้ยตนุนะนี่ดาวที่ส่งกำลังเป็นอย่างนี้นะวิธีดูท่านดูตุความซ้ำนะกระดุมพระนะเนี่ยก็จะมีดาวส่งกำลังเป็นอย่างนี้นะปุตตะดาวส่งกำลังก็เป็นอย่างนี้นะ ปุตตะก็หมายถึงการเสี่ยงโชคกระดุมพระก็หมายถึงเรื่องเงินรายเดือนอย่างเงี้ยนะครับอลิหมายถึงหนี้ก็ได้หมายถึงเงินที่ได้มานะครับง่ายๆอย่างเงี้ยนะครับปัตตนีก็หุ้นส่วนคู่ค้าได้นะครับสุภะเป็นความบริบูรณ์ของเราลาภะนี่นะครับนี่ก็ชื่อบอกอยู่แล้วเป็นเรื่องโชคลาภโดยเฉพาะอันนี้ก็คือดูความซ้ำของดวงดาวนะครับฝั่งนี้ วันที่สิบหกกันยา ลัคนาจะสถิตอยู่ที่ธนูนะลัคนาสถิตราศีธนูนะครับตนุลักษ์ก็คือเลขห้าก็คือดาวพระพฤหัสนะครับดาวพระพฤหัสเป็นเกษตราธิบดีด้วยแล้วในเดือนกันยานี้จะเดินหน้าอย่างเต็มกำลังแล้วนะครับฉะนั้น ดาวพระพฤหัสเนี่ยเรียกว่าเป็นประธานแห่งสุภเคราะห์ จะเดินหน้าในการเดินหน้าครั้งนี้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดกันยาเนี่ยนะครับ เดินหน้าแบบก้าวกระโดดเลยนะฉะนั้นรอบวันที่สิบหกมีหลายท่านมีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับ ตนุเศษก็คือพระอาทิตย์นะพระอาทิตย์อยู่ตรงนี้เนี่ยพระอาทิตย์นะครับ เกษตรเกษตรหมายถึงหนักแน่นมั่นคงมีกำลัง มีถึงสี่ดวงดาวเลยนะมีถึงสี่ดวงดาวนะมีเลขหนึ่งคือพระอาทิตย์มีเลขสามคือพระอังคารอยู่ตรงนี้ มีเลขสี่คือพระพุธนะและก็มีเลขห้าด้วยนะครับอันนี้ดาวที่หนักแน่นมั่นคงมีกำลัง มหาอุดนะครับมีสองดวงเลขสี่กับเลขเก้า นะ เลขเก้าคือพระเกศเลขสี่ก็คือพระพุธอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็มีราชาโชคเป็นพระศุกร์นี่นะราชาโชคนะอยู่ตรงนี้ แล้ววันนั้น วันที่สิบหกเป็นวันพุธนะวันพุธ กำลังวันก็คือสิบเจ็ด หนึ่งบวกเจ็ดเท่ากับแปดนะอันนี้ท่านก็ดูกันไว้นะครับพระราหูย้ายราศีวันที่สิบกันยานะพอย้ายราศีมาอยู่ตรงนี้นะแต่ตำแหน่งเป็นนิดนะนี่ตำแหน่งเป็นนิดนี่นะครับฉะนั้นวิธีวิเคราะห์ท่านก็ดูตามหลักที่ผมบอกเอาไว้ให้นะครับคราวนี้องศาโคจรเป็นยังไง เรื่ององศาเนี่ยนะครับมีความสำคัญเพราะองศาเนี่ยเป็นตัวส่งกำลังโดยเฉพาะเลย พระอาทิตย์นี่อยู่ตรงนี้ ยี่สิบเก้าจุดหนึ่งห้า นะครับ พระจันทร์อยู่ที่ สิบหกจุดหนึ่งเจ็ด นะ พระอังคารอยู่ที่ สี่จุดห้าหนึ่ง นี่ตรงนี้นะครับ สี่จุดห้าหนึ่ง พระพุธ ยี่สิบหกจุดสองสี่ นี่อยู่ตรงนี้ ยี่สิบหกจุดสองสี่ นะ พระพฤหัส ยี่สิบสี่จุดสองสาม นะพระพฤหัสนะครับ พระศุกร์ สิบสี่จุดหนึ่งแปด นะ สิบสี่จุดหนึ่ง แปด พระเสาร์ ยี่สิบห้าจุดห้าเจ็ด พระราหู ยี่สิบเก้าจุดสามเก้า นะ และก็พระเกตนะครับ หกจุดสามแปด มฤตยู ยี่สิบสองจุดหนึ่งศูนย์ นะนี่พระราหูเนี่ย เรียกว่าเพิ่งย้ายราศีเลยนะย้ายราศีมาอยู่ตรงนี้นะบางคนสงสัยอ้าวทำไมย้ายราศีตัวเลขเพิ่มพระราหูก็จะเดิน ทวนเข็มนาฬิกานะครับเนี่ยจะเดินทวนเข็มนาฬิกานะอ้าวคราวนี้มาดูเปอร์เซ็นต์แต่ละลัคนา เปอร์เซ็นต์นะครับ ลัคนาสถิตเมษ นะเนี่ยอยู่ตรงนี้นะลัคนาสถิตเมษเรียกว่าชาวลัคนาสถิตเมษเนี่ย มีโอกาสมีโชคมีลาภอย่างต่อเนื่องนะครับ ใครที่อยากจะมีโชคมีลาภนะผมแนะนำท่านจะต้องทำบุญแบบฉับพลันทันใด ทำจิตให้เป็นเมตตานะแล้วก็หมั่นสร้างบุญบารมีท่านจะมีโอกาสสำเร็จมีโชคมีลาภนะครับหลายท่านที่ติดตามรายการในช่อง YouTube ของผมมาตลอดเนี่ย หลายท่านประสบความสำเร็จมากนะครับในเรื่องโชคลาภท่านน้อมจิตกันได้พอน้อมจิตกันได้ปุ๊บก็มีโอกาสมีโชคมีลาภนะครับฉะนั้นลัคนาสถิตเมษมีข่าวดีอีกแล้ว เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะสูงถึง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวเลขนำทางนะครับ สองเก้าเจ็ดหนึ่งห้า นะ ลัคนาสถิตพฤษภ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะพฤษภอยู่ตรงนี้นะครับ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข ห้าเก้าเจ็ดหกสี่ นะ ลัคนาสถิตเมถุน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็สูงอีกแล้วนะครับ สองเก้าสี่เจ็ดหนึ่ง นะตัวเลขนะ ลัคนาสถิตกรกฎ หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เก้าหนึ่งสองห้าสาม นะลัคนาสถิตกรกฎนะเตรียมตัวดีๆนะถึงแม้ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แต่พระศุกร์มาทับตัวเป็นราชาโชคด้วยนะมีโอกาสโดดเด่นมากนะเอออย่างนี้นะครับลัคนาสถิตสิงห์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนี่ยสิงห์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยตัวเลขนะครับ สองเก้าเจ็ดหกหนึ่ง นะ ลัคนาสถิตกัน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวเลขนำทางก็คือ เก้าเจ็ดหกหนึ่งสอง ลัคนาสถิตตุล หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตุลอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ หกสิบ เก้าสองสี่หกห้า นะ เก้าสองสี่หกห้า นะครับ ลัคนาสถิตพิจิก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับนี่สูงมากนะนี่เมษกับพิจิกเนี่ยโอ้โห เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะ สองเก้าสี่หนึ่งห้า นะครับ ลัคนาสถิตธนู แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะธนูอยู่ตรงนี้แหละนะครับเป็นวันนั้นด้วยลัคนาวันนั้นนะ เก้าหนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับ เก้าหนึ่งสองเจ็ดห้า นะครับ ลัคนาสถิตมังกร มังกรอยู่ตรงนี้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้า สอง เจ็ด หก ห้า นะ ลัคนาสถิตกุม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวเลข หนึ่ง เก้า สอง เจ็ด ห้า ลัคนาสถิตมีน แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับตัวเลขนะครับ เจ็ด ห้า เก้า สอง สี่ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะภาพรวมเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาสรุปตัวเลขตัดให้เหลือ หกตัวก่อนที่เราจะไปตัดเลขกันผมแนะนำอย่างนี้ผมแจกหนังสือนะครับธรรมะธรรมนิมิตเรียกว่าเป็นหนังสือธรรมะนะที่มีบทสวดมนต์อยู่ข้างในบอกวิธีการปฏิบัติสมาธิบอกวิธีการเดินจงกรมมีคำถามถามตอบมีบทสวดมนต์มีมนต์คาถาอันนี้ผมแจกให้นะครับเรียกว่าเป็นธรรมะที่นิมิตในถ้ำวัวแดงตอนที่ผมไปปฏิบัติธรรมฉะนั้นใครที่อยากมีโชคมีลาภท่านอย่าลืมนะครับเนี่ยรับหนังสือไปแจกก็ได้ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับใครที่อยู่ใกล้ๆสถาบันพระพุทธานุภาพนะครับท่านมาได้ที่นวมินทร์เก้าสิบแปดแจกฟรีเลยนะหรือถ้าท่านใดอยู่ต่างจังหวัดต่างประเทศอันนี้ต้องขออนุญาตมีค่าจัดส่งนะครับการให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงนะครับขอเชิญชวนผู้มีจิตศรัทธาทุกท่านนะครับมาร่วมบุญสร้างหนังสือสวดมนต์ธรรมนิมิตสำหรับแจกฟรีนะครับในหนังสือนี้นะครับก็จะมีวิธีการสวดมนต์มีบทสวดมนต์รวมไปถึงวิธีการฝึกสมาธิให้ได้ฌานบารมีนะครับแล้วก็สร้างสุขให้เกิดขึ้นจากภายในจิตใจของตัวเอง การให้ธรรมะเป็นทานย่อมชนะการให้ทั้งปวงครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเหลือเลขสรุปนะครับก็คือ หนึ่ง สอง สาม เก้า ห้า เจ็ด อันนี้ผมสรุปให้แล้ววิธีท่านก็ไปดูความซ้ำดูรูปแบบกันนะครับใครที่ยังไม่รู้ลัคนาตัวเองนะครับท่านสามารถสอบถามมาได้นะครับโดย แอดไลน์แอดนะครับเรียกว่า ไลน์ Official นะ แอด Open Down ที่ขึ้นเอาไว้ให้ตามลิงก์ใต้คลิปท่านเข้าไปคลิกได้เลยนะครับไปถามลัคนานะครับที่เขียนว่าถามลัคนานะครับท่านก็เข้าไปแล้วต้องใช้วัน วันที่นะครับไม่เอาวันจันทร์อังคารพุธวันที่เกิดเดือนเกิดปีเกิดเอาปีที่เป็นตัวเลขและเวลาเกิดท่านต้องส่งมาสี่อย่างเจ้าหน้าที่ของเราจะ ดูแลให้นะครับผูกดวงวางลัคนาให้นะฟรีเลยทุกอย่างนะครับฟรีให้นะครับเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมไปกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพจอาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมเพจเปิดดาวรู้ทันดวงช่อง YouTube อาจารย์กฤษณะภูสิทธิอุดมด้วยนะครับแล้วมีลิงก์ ไลน์ Square นะครับมาพูดคุยกับผมมาพูดคุยในเรื่องของธรรมะปฏิบัตินะครับในกลุ่ม ไลน์ Square ได้ท่านก็เข้าลิงก์คลิกที่ลิงก์เข้ามาในกลุ่มได้วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมครับลาไปก่อนสวัสดีครับ